สวัสดีครับ อีกหนึ่งผลงานครับ คันนี้พร้อมเครื่องเสียงครับ พร้อมจอ Android สิบ นิ้วครับ มีปีขับซับขับเสียงกลาง หุ้มเบาะคู่หน้าติดม่านรอบคันครับ เบาะกลางครับ นี่เบาะคนขับครับ ซ้ายขวา มีคอนโซลหลังคนขับ วี ไอ พี ครับ พร้อมไฟ สวยหรูดูสบายตาครับ คันนี้ไม่มีหิ้งหน้าครับ ใช้หิ้งเดิมครับ ใช้หิ้งเดิม มีซาวทีวี แต่ว่าไม่มีทีวีครับ มีแค่จอคนขับจอ Android ตัวเดียวครับ ตัวนี้เราติดพร้อมกล้องถอยให้ด้วยนะครับ เวลาถอยก็จะขึ้นขึ้นหน้าจอหน้าจอใหญ่นี่เลยนะครับย้อนกลับมาดูอีกทีหนึ่ง มีซาวทีวี หุ้มหลังคาเรียบครับ หุ้มหลังคาเรียบ สีครีมขาวคันนี้ ตัดกับสีอิฐเข้มครับ ก็ดูสว่างหูสว่างตา นั่งสบายตัวสวยสบายตา พื้นลายปาเก้ครับ เข้ากับภายในรถอยู่ครับ หุ้มข้างรอบคัน จันประตูบานเลื่อนครับ มีซาวหลัง พร้อมลำโพงครับ ก็อ่าโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวลืมเปิดไฟให้อ๋อ ซาวทีวีก็มีไฟให้ด้วย พร้อมไฟพร้อมลำโพง ซาวท้ายเราก็มีไฟ ไฟตรงกลางนะครับ คันนี้เดินระบบที่นี่ทั้งหมดครับ เบาะเย็บเองครับ เบาะหูมิกกี้เมาส์เย็บเองทั้งหมด <coughs> กุภายในติดมงติดม่านติดเครื่องเสียงเอง ศูนย์รวมช่างอยู่ที่นี่ทั้งหมดครับ เย็บเองเบาะเย็บเองคอนโซล ติดตั้งเองทั้งหมดครับ หุ้มหนังเองทั้งหมดทั้งระบบ พื้นปูเองทั้งหมดวางระบบเบาะตามระเบียบขนส่งครับ ลูกค้าชอบประมาณนี้ครับ งบไม่บานปลายนะครับ สนใจก็ สอบถามมาได้ครับ ร้านแหลมฉบังการเบาะ ไม่ไกลครับ อยู่แค่ปากซอยนี่เอง หลังคาเรียบครับ หลังคาเรียบ ประมาณนี้ครับ สนใจก็ สอบถามมานะครับ มีหลายรายการครับ บางคนก็ถามว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ประมาณนี้ครับ พอบอกราคาไปก็เงียบไปเลย มันมีหลายรายการครับ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกจอจอพับตรงนี้ด้วยไหมเนี่ยฮะ คันนี้ ก็ยังไม่ครบเซตนะครับ อาจจะมีตัวชงตัวชาร์จตัวทรงตัวสับรถเดี๋ยวนี้ต้องมีทุกคัน คันนี้ก็ไม่ได้ติดเป็นรถหน่วยงานข้าราชการครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ